สวัสดีครับ เชื่อว่าเจ้าของธุรกิจหลาย ๆ ท่านในไทย พอถึงเวลาต้องยื่นงบการเงินประจำปีทีไร ก็ต้องเจอกับคำถามสำคัญข้อนี้ทุกที นั่นก็คือ เราควรจะเลือกผู้สอบบัญชีแบบไหนดี ระหว่าง TA กับ CPA วันนี้เรามาหาคำตอบกันแบบชัด ๆ เลยดีกว่าครับ ธุรกิจของเราเนี่ยต้องใช้ TA หรือ CPA กันแน่ หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ก็ผู้สอบบัญชีเหมือนกันนี่แน่ จะใช้ใครก็ได้หรือเปล่า แต่จะบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเลือกผิดเนี่ยอาจจะมีปัญหาใหญ่ตามมาได้เลยนะ เรามาดูกันครับว่าทำไม เอาละครับ งั้นก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองท่านนี้กันก่อนดีกว่า ว่า TA กับ CPA เนี่ยเขาเป็นใคร มาจากไหนกัน เริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับ TA หรือ Tax Auditor ชื่อไทยแบบเต็มๆ ก็คือ ผู้สอบบัญชีภาษีอากรครับ แค่ชื่อก็ชัดแล้วใช่ไหมครับว่าต้องเกี่ยวกับเรื่องภาษีแน่ๆ ซึ่งก็ถูกต้องเลยครับ เพราะหน่วยงานที่กำกับดูแลโดยตรงเนี่ยก็คือกรมสรรพากรเลย และ keyword สำคัญเลยนะครับ คือเขาเป็นผู้สอบบัญชีเฉพาะทางครับผม ย้ำว่าเฉพาะทางนะ ไม่ได้หมายความว่าจะตรวจสอบได้ทุกธุรกิจ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ CPA หรือ Certified Public Accountant ชื่อไทยก็คือผู้สอบบัญชีรับอนุญาตครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ CPA เนี่ยเขาจะเหมือนกับเป็นผู้สอบบัญชีที่แบบมีใบอนุญาตเต็มรูปแบบเลย นั่นก็แปลว่าสามารถตรวจสอบธุรกิจได้ทุกประเภท ทุกขนาดไม่มีข้อจำกัดเลยครับ แล้วหน่วยงานที่ดูแลก็คือสภาวิชาชีพบัญชีครับ ซึ่งก็เป็นองค์กรวิชาชีพของคนในวงการบัญชีโดยตรงเลย โอเคครับ รู้จักกันไปแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆ เลยว่าขอบเขตงานของแต่ละคนเนี่ยต่างกันยังไง อ่ะ ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ประเด็นแรกเลยที่ต่างกันสุดๆ ก็คือขอบเขตงานครับ ฝั่งของ TA เนี่ยเขาจะสามารถตรวจสอบได้แค่ย้ำนะครับว่าเฉพาะห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลขนาดเล็กเท่านั้น แล้วขนาดเล็กที่ว่าเนี่ยก็ต้องเข้าเงื่อนไขครบทั้ง 3 ข้อเลยนะ คือทุนจดทะเบียนไม่เกิน 5 ล้านบาท สินทรัพย์รวมไม่เกิน 30 ล้านบาท แล้วก็รายได้รวมไม่เกิน 30 ล้านบาทครับ ตัดภาพมาที่ CPA โอ้โห อันนี้คือตรวจสอบได้ทุกประเภทธุรกิจเลยครับ ไม่มีข้อจำกัดอะไรทั้งนั้น แค่ข้อนี้ข้อเดียวก็เห็นแล้วนะครับว่า CPA เนี่ยขอบเขตงานเขากว้างกว่าแบบคนละเรื่องเลย และนี่คือประเด็นที่ต้องบอกว่าเป็นกฎเหล็กเลยครับสำคัญที่สุดเลย ขอดอกจันไว้ล้านดวงเลยนะฮะ นั่นก็คือถ้าธุรกิจที่จดทะเบียนไว้เนี่ยเป็นรูปแบบของบริษัทจำกัดนะครับ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เพิ่งเปิดมาเมื่อวาน หรือยังไม่มีรายได้สักบาทเลยก็ตาม ยังไงก็ต้องใช้ CPA เท่านั้นครับผม ไม่สามารถย้ำนะครับว่าไม่สามารถใช้ TA ได้เด็ดขาด ข้อนี้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับสำคัญมากๆ พอเห็นความแตกต่างชัดเจนแล้ว ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญครับว่า แล้วธุรกิจของเราล่ะ สรุปว่าต้องใช้ใครกันแน่ วิธีเช็คง่ายๆเลยครับ มีแค่ 3 สเต็ปเท่านั้นเอง สเต็ปแรกเลยนะครับ ต้องดูก่อนว่าธุรกิจของเราเนี่ยจดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัด หรือว่าเป็นห้างหุ้นส่วน สเต็ปที่ 2 ถ้าเกิดว่าเป็นห้างหุ้นส่วน ก็มาดูขนาดต่อครับ ว่าเข้าเกณฑ์ขนาดเล็กที่เราคุยกันไปหรือเปล่าจำได้ไหมครับ ทุนไม่เกิน 5 ล้าน สินทรัพย์ไม่เกิน 30 ล้าน แล้วก็รายได้ไม่เกิน 30 ล้าน และสเต็ปสุดท้ายก็คือตัดสินใจได้เลย ถ้าเป็นบริษัทจำกัด หรือเป็นห้างหุ้นส่วนขนาดใหญ่นะครับคำตอบมีหนึ่งเดียวเท่านั้นคือ CPA แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนขนาดเล็ก ตรงนี้แหละครับที่จะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นมา เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เรามาทวนประเด็นสำคัญกันอีกสักรอบนะครับ สรุปแบบสั้นๆ ให้จำขึ้นใจเลยนะครับ ข้อแรกถ้าเป็นบริษัทจำกัดจบเลยครับ ต้องใช้ CPA เท่านั้น ข้อ 2 ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนแต่มีขนาดใหญ่ คือไม่เข้าเกณฑ์ 3 ข้อนั้น อันนี้ก็ต้องใช้ CPA เหมือนกัน แต่ข้อ 3 ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนขนาดเล็กที่เข้าเกณฑ์ครบทุกข้อเป๊ะๆ อันนี้แหละครับที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ TA หรือ CPA ก็ได้ ซึ่งแน่นอนว่าพอเลือกได้มันก็จะมีปัจจัยเรื่องราคาเข้ามาเกี่ยวด้วย ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ ค่าบริการของ TA ก็มักจะย่อมเยาวกว่า CPA อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับธุรกิจ SME ขนาดเล็กเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ทีนี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดเจนกันแล้วใช่ไหมครับว่าจะเลือกผู้สอบบัญชีที่ใช่ที่ถูกต้องให้กับธุรกิจของเราได้ยังไง ผมหวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับจะช่วยให้การตัดสินใจเลือกระหว่าง TA กับ CPA เนี่ยกลายเป็นเรื่องง่าย ไม่น่าปวดหัวอีกต่อไปสำหรับเจ้าของธุรกิจทุกท่านครับ